อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานอาหารเวียดนามที่ร้าน Viet Cuisine สาขาวงสว่าง เป็นบ้านเก่าโบราณ บรรยากาศเลิศเริ่มกันที่เมนูแรกกุ้งพันอ้อย ใช้กุ้งกุลาดำ กุ้งล้วนๆ ตามด้วยแหนมเนือง หมูล้วนๆ โดยเฉพาะน้ำจิ้ม ใส่ตับบดและข้าวเหนียวบดที่เป็นสูตรพิเศษของร้านที่สำคัญต้องมีเซตผักสดสะอาดปลอดภัยเพราะล้างด้วยโอโซน และเบกกิ้งโซดา ตามมาด้วยปากหม้อยวน แป้งบางใส และไส้ให้เลือก 3 ไส้ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด่นพิเศษ ตบท้ายด้วยเฝอ มีทั้งเฝอเนื้อน่องลายตุ๋นและเฝอหมูยอ หรือจะเป็นก๋วยจับยวนซี่โครงอ่อนตุ๋นตุ๋นนานครึ่งวัน จนนิ่มเป็นวุ้นคอลลาเจน ไม่รอช้าตามคุณหรีดไปแล้วครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามากันที่ร้าน Viet Cuisine สาขาวงสว่าง เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณชัยรัตน์พันเลิศสลิงคาร คุณชอนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชอนจ๋าเมนูแรกหรีดบอกเลยว่าทุกปากชั่ว
กุ้งพันอ้อยของทางร้านเรานะครับ ใช้กุ้งล้วนๆนะครับ ไม่มีมันหมูไม่มีแป้งผสมครับ แล้วก็ปั้นจนเหนียวแล้วเอาไปนึ่งเสร็จแล้วทอดมา ทานกับน้ำจิ้ม3รสครับ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านรสแซ่บมากครับผม
ค่ะ เมนูที่สองแหนมเนืองจ้ะ
ของเราเป็นเนื้อหมูบดสดๆนะครับ ไม่ได้ผสมหมูยอหรือไม่ผสมแป้งนะครับ
จ้ะ
รับประกันความอร่อย ทางร้านเนี่ยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของผักนะครับ เราล้างด้วยโอโซนครับฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดสารเคมีตกค้างในผัก
ค่ะ
แล้วทานกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน
ค่ะ ไปเข้าเกลียบปากหม้อยวนกันบ้างจ้ะ
ทางร้านใช้แป้งอย่างบางใสแจ๋วเลยครับ แล้วมีทั้งหมด 3 ไส้ให้เลือกนะครับ ไส้หมูสับ
จ้ะ
ไส้กุ้ง ไส้ผักโขมกุ้ง ทานกับน้ำจิ้ม3รส
ต้องตบท้ายด้วยเฝอค่ะ มีเฝออะไรบ้างจ๊ะ
ก็คือเฝอหมูยอกับเฝอเนื้อ เฝอเนื้อเราใช้เนื้อน่องลายตุ๋นเปื่อยอร่อย
ค่ะ
น้ำซุปเราจะหอมหวานมาก เฝอหมูยอเนี่ยตัวหมูยอเราสั่งมาจากมุกดาหารนะครับ
ยังไม่จบแค่นั้นก๋วยจับยวนยิ่งเลิศค่ะ
สูตรพิเศษของร้านเราใช้ซี่โครงอ่อนตุ๋นจะตุ๋นจนนิ่มเป็นวุ้นคอลลาเจนเลยครับ เราตุ๋นแค่วันละหม้อเดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับ Viet Cuisine สาขาวงสว่างเป็นอร่อยเลิศงอนล้ำค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Viet Cuisine สาขาวงสว่าง ตั้งอยู่ที่ถนนวงสว่าง มุ่งหน้าสะพานพระราม 7 ผ่านสี่แยกวงสว่างมา 80 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ข้างบิ๊กซีวงสว่าง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Viet Cuisine ทุกสาขา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะคุณชร
ครับสำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลดค่าอาหารพิเศษเลย 10% ถึง 15 มิถุนายน 2565 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ